กางขากว้าง กว้างเลย กางแขนไว้ กางขากว้างกว้าง กว้างกว้างพีเตอร์ พีเตอร์พีเตอร์เดินมานี่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไป สลับข้างนะครับ
สลับข้าง
สลับข้าง ทำข้างตรงข้าม กางแขนขึ้น
ขึ้นมาขึ้นมาบีบีเตอร์
มือขวาจับข้อเท้าซ้าย มือซ้ายชูไปหาท้องฟ้า เงยหน้ามองท้องฟ้า นับ 1 2 8 9 10 ขึ้น คลาย เอานะ เด็กๆกางขาไว้ พลิกตัว ตั้งขาซ้ายผากแบบนี้ขาขวาพลิก ให้มองตรงไปด้านขวา ชูแขนสองข้างขึ้น ย่อเข่าขวาลงไปขาซ้ายตึง อันละเก่งมาก 4 5 6 7 8 9 10เด็กๆเก่งมากคลาย ยืดตัว
วางตรงนี้วางคุณแหลมลูก
ยืดตัวเราวอมาได้ ขาตึง ขาตึงนะครับนับ 1ขาตึง 5 6 7แอนอกเงยหน้าแอน ชูมือไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก้มลงตาม จับมือไว้ที่ข้อเท้าข้อเท้าเลย นับ
มาเร็ว
เด็กๆออกกำลังกายกันครับ ตอนนี้ 6:30 น่ารักดีครับ
ข้างในนิดหนึ่ง1 2 3 1 2 3ถ้ายิงคำว่า4เราจะกระโดดออกพร้อมกับพูดคำว่าถอยนะตัว1 2 3 4 แต่คราวนี้เราเป็นเด็กไทยไปก็อ่อนช้อยเวลาได้ยินคำว่า1 2เนี่ยเราจะไปแบบ ช้ามากก็เลยวันนี้1 2 3 ลุย 4 1 2 3 1 ว้ายทำไมโดดออกเอาไว้แล้วตบมือให้พี่ตูนด้วย นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนยองๆไว้
ยองๆก็ได้
นั่งยองๆไว้ก่อน พูดตามพี่ตูน
พูดตามพี่นะ อ้าวโอเยโปโลเย
โปเยโปโลเย
โอเยโปโลเย
พูดตามดัง
ๆน้ำทะเลเย็นจัง
ๆน้ำทะเลเย็นจัง
ดังๆไม่ได้ยินเสียงใครเลย
น้ำทะเลเย็นจังดังๆ
พูด
โปเยกะละมัง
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 น้ำในถังอุ่นดี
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 โอมาลึกกะเกย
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 จะกระดือยจะกระดือยจะกระดือย
จะกระเดยจะกระเดยจะกระจี
โอมาลึกกะกี
โอมาลึกกะกี
จะกระดีจะกระดีจะกระดี
จะกระจีจะกระจีจะกระเดย เอาใหม่อีกรอบนึงพูดตามพี่ตูน